สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดโจทย์อนุกรมฟูเรียร์โคไซน์นะครับ โจทย์กำหนดให้คาบเท่ากับ 2 นะครับ จงกระจาย f(x) เท่ากับ x กำลังสองโดยที่ x มากกว่าเท่ากับ 0 น้อยกว่าเท่ากับ 1 นะครับ วิธีทำนะครับ ให้ a 0เท่ากับ 2 คูณอินทิเกรต x กำลังสอง dx ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ จะเท่ากับ2ส่วน3ครับ ต่อมานะครับ a n นะครับ จะเท่ากับ 2 คูณอินทิเกรต x กำลังสอง cos n pi x dx นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ จะได้ค่าเท่ากับ 2 ส่วน n pi คูณ x กำลังสองนะครับ คูณ sin n pi x นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับ ลบด้วย 2 n pi อินทิเกรต 2x sin n pi x dx นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 เมื่อนำมาลบกันจะได้ค่าเท่ากับ 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองคูณกับ x cos n pi x นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 ลบด้วย 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสองคูณอินทิเกรต cos n pi x dx นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 เมื่อแทนค่าและอินทิเกรตแล้วเราก็จะได้ค่าเท่ากับ 4 ส่วน n กำลังสองคูณพายกำลังสองคูณด้วย x cos n pi นะครับ ลบด้วย 4 ส่วน n กำลังสามพายกำลังสามคูณ sin n pi x ตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะครับนำทั้งสองก้อนมาลบกันจะได้ค่าเท่ากับ 4 ส่วน n กำลังสองพายกำลังสอง cos n pi ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 คูณลบ 1กำลัง n ส่วนด้วย n กำลังสองส่วนพายกำลังสองนะครับ โดยที่ n มีค่ามากกว่า 1 ขึ้นไปนะครับ นั่นคือจำนวนเต็มบวกนะครับ ดังนั้นอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์ของ f(x) คือ1ส่วน3บวกด้วย 4 ส่วนพายกำลังสอง sum ของ n เท่ากับ 1 ถึง infinity คูณกับลบ 1กำลัง n ส่วนด้วย n กำลังสอง cos n pi x นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นกราฟของอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์นะครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้จะมานำเสนอโจทย์อนุกรมฟูเรียร์ไซน์นะครับ โดยให้โจทย์ให้ว่าให้ค่าเท่ากับ 2 นะครับ จงกระจายฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสองนะครับ ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 1 นะครับ ในรูปอนุกรมฟูเรียร์ไซน์นั่นเองนะครับ โดยวิธีทำนะครับ จะเริ่มจากสูตรอนุกรมฟูเรียร์ไซน์นะครับ จะได้ว่าฟังก์ชัน f(x) ของตั้งแต่ซิกมาตั้งแต่ n เท่ากับ 1 นะครับ f(x) bn แล้วก็คูณด้วย sin n pi x ส่วนด้วย l นะครับ ซึ่ง bn นะครับ มีสูตรของมันคือ 2 ส่วน l อินทิเกรตไปตั้งแต่ 0 จนถึง l นะครับ ของฟังก์ชัน f(x) คูณด้วย sin n pi x ส่วนด้วย l dx นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าได้เลยครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ เราจะได้ L เท่ากับ 1 นั่นเองครับ ก็แทนค่าตามสูตรได้เลยครับ เมื่อเราแทนค่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ประมาณนี้ครับ เมื่อเราแทนค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราอินทิเกรตตามสูตรได้เลยครับ โดยตั้งขอบเขตตั้งแต่ 0 จนถึง 1 นั่นเองครับ เราเมื่อเราอินทิเกรตแล้วแทนค่าตามขอบเขตได้แล้วนะครับ เราจะได้ค่านี้ออกมาครับ เมื่อเราได้ค่า bn ออกมาเสร็จแล้ว เราก็นำไปแทนค่าในสูตรด้านบนได้เลยครับ เมื่อเราแทนค่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้สูตรตามนี้มานะครับ จากนั้นโจทย์บอกว่าให้เรากระจายเราก็กระจายได้เลยครับ เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วเราจะได้คำตอบแบบนี้ออกมานั่นเองครับ ขอบคุณครับ